ก็วันนี้ผมจะมาเปิด Skirk นะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับที่เก็บมาครับ ไม่ได้เติมอะไรเลยครับ แล้วก็มี การันตีครับผม น่าจะขาดอีก 20 โลพอดีนะครับ ที่มีนะที่เก็บไว้ แล้วเราจะได้การันตีพอดีทองนะ การันตีทอง ไม่รู้จะหลุดเรทหรือเปล่า ล่าสุดผมได้อะไรมา อเล็กซิโนนะครับ ล่าสุดได้อเล็กซิโนมานะครับ ไป ทองเลยเปล่าสวย หลุดเรทไหม แคนเดนกู46แล้ว อะไรอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยครับ เจ้าไป อดแล้วครับ อดแล้วอดเลยครับผม ไม่มีแล้ว จบแล้วครับ Skirk ไม่ได้แล้ว อย่างอื่นน่าจะแลกไม่พอด้วย ขาดเม็ดหนึ่งนะครับ ไม่มีแล้วด้วยบายครับ จบแค่นี้แล้วครับ 1 นาที 40 วิ คลิปนี้จบไวครับ